สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผมอัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB แปลง CBR นะครับผม 650F นะครับผมคันนี้คศ 2015 นะครับผม คันนี้แปลงหน้าเป็นตัว LED 2017 เลยนะครับผม ครับ รถสวยมากนะครับผม ล้อแดงหล่อครับท่อลั่นครับ จูนหอบมานะครับ ครอบหลังครอบสวิงอาร์มหลังเป็นคาร์บอนนะครับ เกียร์โยงนะครับ สีสวยมากครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ มีกันสะบัดนะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 27,000นะครับผม สวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ลั่นมากนะครับผม หน้า LED ครับผมหล่อๆครับ เอกสารครบโอนนะครับผม คันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม ที่ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดรูปทิ้งไว้ให้ในเพจนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 139,000นะครับผม เอกสารครบโอนนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากครับคันนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ